ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมเสรีสมาชิกวุฒิสภา คือผมถามเนี่ยนะครับขอความชัดเจนแต่ท่านตอบเนี่ยไม่ตรงกับที่ผมถาม นะครับผมถามว่าในกรณีที่ท่านเขียนกฎหมายเอาไว้นะครับต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน45วันเนี่ย ท่านก็แยกเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการนำเข้าส่งออก นะครับท่านก็ไม่ตอบให้ชัดเจนว่าถ้า45วันแล้วเนี่ย นะครับใบอนุญาตเนี่ยทำไม่เรียบร้อยไม่เสร็จผลจะเป็นอย่างไร อีกส่วนหนึ่งคือบอกว่าส่วนทั่วไปเป็นเรื่องการขอ อาจจะเป็นเรื่องที่ท่านพูดถึงอาจจะเป็นเรื่องของกฎหมายอำนวยความสะดวก นะครับ หรือไม่ไม่แน่ใจนะครับแต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าถ้าหากว่าครบ45วันแล้วเนี่ย นะครับผลในทางกฎหมายเนี่ย จะเป็นอย่างไรและท่านจะดำเนินการอย่างไร นะครับ ขอความชัดเจนครับจะได้เอาบันทึกไว้ นะฮะคนใช้กฎหมายได้ปฏิบัติถูกครับถ้าเขียนไว้ด้วนๆแบบนี้ครับแล้วยังไงต่อครับมีปัญหาท่านเขียนว่าห้ามเลย45วันนะ45วันแล้วเป็นอย่างไรถ้าบันทึกไว้คนที่เขานำปฏิบัติเขาก็ได้ทำให้ถูกต้องได้ขอบคุณนะท่านประธานครับ
ครับ เชิญกรรมาธิการชี้แจงอีกทีครับ
เรียนท่านประธานท่านสมาชิกครับ กรณีการเกิน 45 วันแล้วนะครับ ยังไม่มีการผลการพิจารณาออกมานะครับ ก็ยังถือว่ายังไม่ได้รับอนุญาตครับ ก็ยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาครับ
ท่านเสรียังติดใจไหมครับ
ครับจริงๆผมอยากฟังกรรมาธิการและผมก็จะคอยตามกรรมาธิการ แต่ถ้าท่านตอบแบบนี้นะครับก็เหมือนกับให้เอาไปดองไว้ได้ นะครับแล้วก็ไม่มีคำตอบว่าทำไงต่อไป นะครับถ้าไม่อนุญาตก็ต้องบอกมาเลยครับไม่อนุญาตแต่ไม่ใช่บอกเอาไปเก็บไว้45วันแล้วเนี่ยนะครับบอกว่าถือไม่อนุญาตอ้าวแล้วชาวบ้านจะทำไงต่อ นะครับไม่เป็นไรแพ้ไม่เป็นไรครับขอให้ลงมติครับท่านประธานครับขอบคุณนะ